ส่วนกลุ่มที่สามตัวที่สามก็คือ ตัวโกเจน ตัวโกเจนเช่นเดียวกัน โกเจนมีสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงนะคะจำไว้เลยอันที่หนึ่งแต่วันนี้ค่ะกลุ่มตลาดโกเจนเนี่ยเราดูแลคนที่ทำงานหนัก ที่จะต้องใช้กลุ่มวิตามินและแร่ธาตุคือกลุ่มอิเล็กโทรไลต์เนี่ยเสริมเข้าไปให้ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานดียิ่งขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยเราสนใจในเรื่องเกี่ยวกับระบบการหมุนเวียนของเลือดและการปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายทั้งหญิงและชายหมายความว่ายังไงหมายความว่าวันนี้ค่ะภาวะของฮอร์โมนที่ไม่สมดุลระบบการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดีเนี่ยมันจะส่งผลถึงทำให้เกิดความไม่สมดุลทั้งหมดในร่างกายเราให้สารอาหารดีๆเข้าไปสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆเราให้วิตามินแร่ธาตุเข้าไปเพื่อก่อให้เกิดความสมดุลทั้งระบบของร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์เสริมเข้าไปในคนที่จะต้องปรับสมดุลแล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่เหนื่อยล้าทำงานหนัก ใช้สมองหรือคนที่ระบบการหมุนเวียนเลือดที่ไม่ดีขี้หนาวระบบฮอร์โมนที่ไม่ค่อยสมดุลทั้งหญิงและชายนะคะสามารถที่จะใช้ได้เลยส่วนที่เราบอกว่าตลาดวิงวิงกินแล้ววิงเนี่ยจริงๆแล้ววิงวิงก็เกิดจากการที่ระบบไหลเวียนเลือดที่ดีมีวิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่ทานเนี่ยรู้สึกสดชื่นแจ่มใสระบบไหลเวียนเลือดดีพักผ่อนนอนหลับดีเขาก็จะมีอาการเปล่งปลั่งวิงวิงเกิดขึ้นมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยน่าใช้ไหมคะน่าใช้มากๆแต่น่าใช้ด้วยเหตุและผลของการที่เราบอกเขาสำหรับวัยที่ทำงานนักเรียนนักศึกษาใช้ได้หมดโอเคนะคะอ่า